สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากโครงการมือสื่อสารนะคะ พวกเราจะมานำเสนอโครงการของเรา ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในวิชา SU301 พลเมืองตื่นรู้ค่ะ โดยวัตถุประสงค์ของเรานะคะ มีอยู่ 3 ข้อ คือ 1. ให้ความรู้กับบุคคลที่ต้องการสื่อสารกับผู้พิการทางการได้ยิน 2. เพิ่มโอกาสทางการศึกษาแก่ผู้พิการทางการได้ยิน 3. สามารถสื่อสารกับผู้พิการทางการได้ยินได้ โครงการของเราได้มีการให้ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับภาษามือ และได้ทำคลิปสอนภาษามือ โดยเราได้ลงสื่อการสอนที่ช่องทาง Instagram และ TikTok ค่ะ ในโพสต์แรกของเราได้อธิบายในเรื่องคำนิยามของผู้บกพร่องทางการได้ยิน หรือคนหูหนวกค่ะ โพสต์ที่ 2 บอกถึงสิ่งที่เป็นอุปสรรคของคนหูหนวกในการใช้ชีวิตในสังคม โพสต์ที่ 3 อธิบายว่าภาษามือคืออะไร โพสต์ที่ 4 อธิบายในเรื่องลักษณะของภาษามือ โพสต์ที่ 5 อธิบายถึงโครงสร้างของภาษามือ หลังจากที่ได้โพสต์ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับภาษามือแล้วนะคะ พวกเราได้ร่วมกันทำคลิปสอนภาษามืออีกด้วยค่ะ ที่หน้าโปรไฟล์ใน Instagram ได้มีแบบสอบถามความรู้เบื้องต้นของภาษามือ และแบบประเมินหลังจากการศึกษาภาษามือผ่านสื่อการสอนของพวกเราค่ะ พวกเราได้บริจาคเงินผ่านช่องทางออนไลน์เป็นเงินจำนวน 800 บาทค่ะ ที่มูลนิธิอนุเคราะห์คนหูหนวกในพระบรมราชินูปถัมภ์ สมาชิกมีทั้งหมด 5 คนค่ะ ขอบคุณค่ะ